สตาร์ท ประเด็นก็คือว่าถ้าเราสตาร์ทปุ๊บอะมันจะเป็น มันจะสองแนวป่ะหรือมันจะแนวเดียว Start Streaming ใช่ไหม หา What หา มัน ไลฟ์สองอันเหรอ จริงเหรอ อ้าว แล้วอย่างงี้คือ ยังไงคะเนี่ย บ้านแดงตะลอนทัวร์เลย มันฉันงงไปหมดแล้วเนี่ย ข้าน้อยเชื่อว่าทุกคนในนี้งง เพราะอะไรนะหรอ เพราะฉันก็งงจ้ะ เฮ้ย สรุปคือมัน Live กี่แนวสองแนวหรือเปล่า แนวนอนแนวตั้งหรือเปล่า หรือว่าแนวเดียว อ๋อสองแนว ทั้งตั้งทั้งนอน แกคุณนาได้ ก็โอเค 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 ดูได้สองแนวเลยล่ะ เล่นไหมจ้าเล่นไหมจ้าใครเล่นบ้างจ้าพี่ เล่นด้วยกันไหมจ้า มาเลยจ้า โอ้ย เปิดร้านวันแรก ก็เอาเลยเหรอ เปิดร้านวันแรกก็เริ่มเลยล่ะ ก็เอาเลยล่ะ 27,000
Welcome to your night shift at Shawarma Kiosk. Let's start with the basics. Step 1. Turn on the grill. Customers just love their shawarma hot.
ไม่ปิดประตูเหรอ
Great!
อืม
Before serving, be sure to read the safety rules. They're super friendly, just like we are.
ก็เปิดเพลงแล้วอ่ะ ลูกค้าไปไหนหมดน่ะ ไม่เห็นมีเลยเดะ ลูกค้าไปไหนหมด สวัสดีค่ะ ฝากติดตามด้วยนะคะทุกคน แต่ว่าตอนนี้คือลูกค้าไม่มีเลยไปไหนหมด ทำไมไม่เห็นมีคนมาเลยอ่ะร้านเรา <laughs> มันทำไม <laughs> เคบับไหมจ้าพี่เคบับจ้า โอ้ยไม่มีลูกค้าเลยว่ะ เออไปดูหน้าร้านก่อน ทำไมไม่มีคนวะ เคบับจ้าเคบับไหมจ้า เฮ้ย <laughs> มันไม่มีคนอ่ะ ร้านถูกต้องปะเนี่ย <laughs> จริงเหรอไม่มีคนจริงเหรอ เฮ้ยมีรถผ่านมามีรถมามีรถมา ไม่ใช่ว่ะ เราทำอะไรผิดหรือเปล่า คือไม่มีลูกค้ามาเลย สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ คือทำยังไงดีไม่มีลูกค้ามาเลย คือได้ยินเสียงในเกมไหมคะ ทุกคนได้ยินเสียงในเกมปะ ได้ยินเสียงพี่ปะ เสียงมันออกปกติไหม สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ คือตอนนี้ช่วยมาเป็นลูกค้าให้หน่อย คือช่วย หรือยังไงหรือว่าเราต้องปิดร้านแล้วว่าร้านเราเจ๊งแล้วป่ะเนี่ย คือเจ๊ง <laughs> ร้านเจ๊ง คือเปิดวันแรกก็เจ๊งเลยเหรอ ตำนานมากเปิดร้านวันแรกเจ๊งเลยไม่มีลูกค้าเลยหน่อย งงมากค่ะ กี่โมงแล้วแต่หมายถึงในเกมตอนนี้เหรอ11 โมง เช้าหรือเย็นอะดูไม่ออกอะมันเช้าหรือเย็นอะ แต่ว่ามันไม่มีคนมาเลยนะ
And while you wait, feel free to watch TV or listen to the radio.
ดูทีวีหรือฟัง
Music keeps the mood up.
ช่วยให้อารมณ์ดีขึ้นอ่ะโอเคเขาบอกว่าให้
Friendly reminder, don't look into their eyes.
อย่าไปมองที่ดวงตาของเขา
Have a wonderful shift.
ขอให้มีวันที่ดีนะ
And everything will be just perfect.
ยิ้มและให้บริการนะคะ มันคือ4 ทุ่มใช่ไหมคะ
They're already on their way.
แต่ว่า4 ทุ่ม ร้านเปิดแล้วร้านเราเปิดแค่กลางคืนไม่ใช่เหรอ สวัสดีจ้าชาวาม่าไหมจ้า เคบับไหมจ้าพี่อร่อยอร่อยเลยจ้าทำใหม่เลยจ้าพี่ อุ๊ยมาแล้ว สวัสดีค่ะลูกค้า มาช้าจังเลยนะคะวันนี้ทำไม อุ๊ยแต่นี่คนใหม่ปะ ขออนุญาตนะคะ คนนี้เหมือนจะปกตินะ ปกติค่ะลูกค้า โอเค ผ่านค่ะลูกค้าเสิร์ฟได้เลยค่ะ ช่วยกันนะคะ เดี๋ยวพี่ช่วยอีกแรงหนึ่ง <laughs> มีใครจะมาเล่นด้วยไหม ในบ้านแดง เป็นเพื่อนพี่เดี๋ยวผมไม่ โอเคได้ เป็นเพื่อนใน RB ใช่ไหม ค่ะขอบพระคุณค่ะ พี่เอามือถืออีกเครื่องนึงก่อนแป๊บนึง พี่ต้องเอามือถืออีกเครื่องนึงมาแอดอะ แล้วพี่จะก๊อปชื่อเรายังไงล่ะ
I want shawarma.
โอ้เขาหันหลังด้วยนะอุ้ยอันนี้เขามีคนมาใหม่ด้วยนะ มันดูแบบ เลิศอยู่นะ
Oh, just that. This face doesn't fit right. It itches, it always itches.
What do you need?
Nothing, please hurry.
เกิดอะไรขึ้นกับคนเมื่อกี้ ยังไม่กลับอีกเหรอ
You didn't serve me. It's fine. Take it anyway.
แอดไปแล้วค่ะซาแมนใช่ไหม
Make it fast, no grill, no onions. Sure, 150.
ได้เลยค่ะพี่ ให้ช่วยไปจ้ะ มาเดี๋ยวช่วยวางเดี๋ยวช่วยวาง เอ้าปิดเลยเหรอ ผีเหรอ ก็เหมือนจะ
Close the shop
ว้าย
I pay.
ค่ะขอบพระคุณค่ะ ก็แล้วแต่เถอะ คือถ้าจะแหกหน้ากันขนาดนี้เอาเหอะ ขอโทษด้วยนะเธอเราเผลอไปส่อง เราเผลอส่อง
Oh, shawarma, now. And soda too. Don't screw it up.
Anything else?
No, that's enough.
โอเค
Make it fast, I'm starving here.
หิว อยู่
The soda is 50, total 200.
โซดาด้วยค่ะ โอนเลยมา ไหนดูซิ โอเคหยิบแล้วเนาะ แต่ไอเด็กนี้มันน่ากวนอยู่นะ มันกวนโอ้ยอยู่นะ ดูหน้าสิ น่าเดี๋ยวช่วยใส่ เดี๋ยวช่วยใส่ เดี๋ยวเราช่วยใส่ เดี๋ยวเราช่วยใส่ เดี๋ยวเธอเสิร์ฟเลย เธอม้วนแล้วเสิร์ฟเลย แต่หน้ากวนโอยมากเลยอะ แต่ว่า หล่อขึ้นนั้น
Here you go.
อุ้ยหล่ออะ หน้าเขาแบบ
Finally. Fun and starve out here. At least you didn't mess it up.
คือหนูตั้งใจทำเป็นอย่างดีเลยค่ะคุณลูกค้า โอกาสหน้าเชิญใหม่นะ เออ อุ้ย ได้ยินปะเนี่ย <laughs>
One shawarma, please, yeah, and make it quick.
โอ้โห เจ๊ เจ๊ร้านอยู่ตรงนี้ค่ะ
Everything feels
เมนูอยู่ในร้านค่ะเจ๊ เจ๊มองอะไรคะเจ๊
Just give me the warm one.
ผีเหรอ ทำไมพวกเธอรู้กันเร็วจังเลยแบบตรวจสอบเช็คกัน ไวมาก
Hey, wait.
คือเช็คกันไวมาก
Don't do that, I can't think like this.
คือปิดเลยเหรอ เดี๋ยว เขายังไม่ทันเข้ามาเลยเดปิดเลยเหรอ เอาเลยเหรอ ลุยนะคะ สวัสดีค่ะ
Two shawarma.
ไว้เธอขวามือ ขวามือ ขวา มือมีตัวอะไร
Got it, 300.
เห็นปะ ถ้าเราไม่มองเราจะไม่เป็นไรใช่ไหม ขวามือมันมีผี นู่นไง เห็นใช่ไหม ชัดเลย ชัดชัดเลยเขาเอาผีมาด้วยแต่ว่าต้องเสิร์ฟแบบปกติละมั้งนะขอดู ขออนุญาตตรวจเช็คสุขภาพนะคะ อุ๊ย เขามีผีมาทั้งคู่เลยอ่ะมึงโอ้โห มีผีอะทั้งหลังทั้งอันนี้เลยอะแต่ว่าเขาก็ปกติป้าลูกค้า เวรละ เธอต้นอันนี้มันโตขึ้นมาเนี่ยอันเนี้ย
Two shawarma I was about to order, and you slammed the window, unbelievable.
ก็แกเอาผีมาด้วยอะ ใครจะอยากขายให้ว้าย ได้ลุง คุณลุงจะเอาแบบนี้ใช่ไหมคะ
One shawarma. And don't make it too greasy. My dogs already nibble enough.
Can wait นะ you can wait โอเคด้านหน้าปกติแต่ว่า ปิดหรอไม่ขายหรอ แต่คุณลุงเขาดู
With all this pay for nothing.
ปกติมากเลยนะ
They shut the window right in my face.
ว้ายว้ายมีเสียงเคาะประตู
No respect for elderly.
มีเสียงเคาะมีเสียงเคาะมีเสียงเคาะทุกคน คือดิฉันกลัว ทำไมเจไม่มีใบหน้าฉันอยากเห็นหน้าตัวเองในนี้จังเลยมันเป็นยังไงอ่ะ คือหนูอยากเห็นหน้าตัวเองมากเลยค่ะคุณพี่ อ๋อโอเคปิดร้าน เสร็จแล้วทุกคนปิดร้านค่ะปิดไฟแล้วก็ปิดทีวีด้วย ปิดร้านค่ะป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 ่ะ เอาปิดร้าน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 จ้าปิดร้านจ้า มันหมดวันแล้วมันหมดวันแล้วมาเร็ว คือเธอจะเปิดร้านตลอดไปเหรอ มันพ้นหนึ่งคืนแล้วว่าเขาไม่ยอมมาทุกคน เออทำไมเขาไม่มา ปิดร้านบอกว่าปิดร้านไม่เชื่อ เออปิดร้าน พวกเธอไม่ใช่ คือต้องให้สอนนะคะอันนี้ <laughs> พวกเธอน่าจะเคยเล่นกับเรายังไม่เคยเล่นหรอนี่วันที่2 Day 2 ป่ะทุกคนวันที่2แล้ว ทาดา เปิดไฟด้วยนะคะ เปิดไฟเปิดเตาแล้วก็เปิดหน้าร้านนะคะ
Hi, one shawarma, please.
เลยเหรอไปเลยเหรอ
That's 150.
Great, thanks, it already smells amazing.
Why?
Seriously, I come all the way here dreaming about a shawarma. And the window closes right in front of me, just my luck.
เอาเลยเจเอาเลยเจ มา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  สวัสดี ค่ะ
Make it fast, yeah, no
ฮะ ปิดเลยเหรอ ไหน
150.
ขอดูหน่อย
You closed the shutter right in my face.
อ้าวเขายืนหันข้าง เขายืนหันข้างคือเขาเตรียมตัวออกไปหรือเปล่า โอ้ยน้องหัวเห็ดมันโตขึ้น เอาทำไมมัน 720p เอง ปะเอา
One shawarma and a soda.
ไปไหนแล้วอะ
That'll be 200.
เขาไปกันแล้วว่าไม่เล่นแล้วหรอ
I don't have all day.
เขาไปกันหมดแล้ว คือเราจะเล่นอะไรอ่ะ เราจะเล่นอะไรอ่ะไปกันหมดแล้วว่า ฉันก็อยู่คนเดียวสิ ทุกคนมีแมปอะไรแนะนำไหมคะ ทุกคนมีแมปอะไรแนะนำไหมคะ ตึ๊ดตึ๊ด มีแบบอะไรแนะนำไหมคะทุกคนคือเราก็อยากเล่นเหมือนกันแต่ว่า เราไม่มีเพื่อนเล่นแล้วอ่ะ แห่นาคเหรอ มันน่าจะมีอันนี้เราขอสอบปะ เพลงเราขอสอบอะ เดี๋ยวค่อยละกันเนาะเอาเป็นว่าวันนี้ก็ น่าจะเล่นจบเพียงเท่านี้แหละทุกคน ฮือ ไปไหนกันหมดก็ไม่รู้ เขาหล่อเวอร์ที่หนึ่งคือยังไงอ่ะ นี่มันหมายความว่าอย่างไรคะ มันหมายความว่ายังไงคะเตง คือดิฉันแอบใจหายเล็กๆแต่ฉันงงไม่ใช่หรอก อ๋อ keyframe มันน้อยเกิน เปิด widget โอเคไลน์นะไลน์เป็นไงบ้างตอนนี้ โอเค โอเค ถ้างั้นก็น่าจะต้องลาจากและจากลากันเพียงเท่านี้นะคะทุกคน เดี๋ยวขอไปปรับสตรง stream นู่นนี่นั่นก่อน ใช่ แต่ว่ามัน delay มากๆเลยอ่ะ พี่น่าจะต้องไปตั้ง stream ใหม่อ่ะ delay แบบ delay มันเป็น delay แบบเยอะอ่ะ เยอะกว่าปกติอ่ะ มันเป็นเขาเรียกอะไรอะเหมือน ภาพที่ส่งออกไปอ่ะ เขาเรียกว่า keyframe นี่ไง delay buffer 20 วิเลยอ่ะ พี่ตั้ง delay ตั้ง20 วิ ใช่ มันเยอะเกินไง แล้ววันนี้เราทำอะไร อะไรนะ ลืม